มาจ้า บักเม่า อันนี้ไม่ตัดเสียงแล้วนะ เอาเสียงแท้เลยแหละ <laughs> ไก่ก็ขันดีจัง กินบักเม่า อยู่ที่กระท่อมเด้อ กระท่อมป่ายาง ยังไม่ได้หยอดกันเลยจ้า ยางก็ยังหยดติ้งๆอยู่ เดี๋ยว อ้าว บักเม่า กินบักเม่า อร่อยไหม อันนี้เป็นแจ่วปลาร้า หมากเม่ามันค่อนข้างที่จะสุกแล้ว แบบนี้มันก็จะหวาน แต่คนที่เขาชอบกินเขาก็จะชอบกินออกสีชมพูแบบนี้ เพราะว่ามันจะเปรี้ยวเล็กน้อย ก็จะกินเข้ากับ
กินไม่อร่อย
แจ่วปลาร้า
มันจะสุกหมดแล้ว
แบบนี้ก็จะค่อนข้างหวาน
มันสุกหมดแล้วเนี่ย
สุกหวาน
มันไม่เปรี้ยวมันกิน
อ่ะกินโชว์นะจ้า
มันเปรี้ยวมันกินไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่
แซ่บ